โอเคครับ การแข่ง AMITY นะครับ กลุ่ม A นะครับผมของการแข่งรอบแรกครับ มีส้มนะครับผม แล้วก็มี M ครับ รายงานตัวด้วยครับM นะครับ รถคันไหนครับ เป็นคุมะมงนะครับผม ส้มก็เป็น แลนลิปเปอร์นะครับ แล้วก็มีผมนะครับผม นี่ เป็นคันฟ้านะครับนัคเคอร์เบเกอร์ครับ เดี๋ยวเราจะแข่งกัน3รอบนะครับผม เก็บคะแนนกัน ใครที่ได้คะแนนเยอะที่สุดคนนั้นจะชนะนะครับ ที่1 3คะแนน ที่2 1คะแนน แล้วก็ที่3ไม่ได้คะแนนนะครับผม
3 2 1ไปครับ 3 2 1ไปครับ กดเลยก็ได้3 2 1ไปครับ
ไปแล้วโอ้รอดครับผม
สบาย
ไปเลยครับครับต่อยมันเท่ละ ครับ
ตัวครับ3 2 1ไปครับ
กลุ่มที่2ครับผม มี ปาล์มอาจารย์โด่งแล้วก็เดียนะครับผม3คนนะครับซ้ายไป ซ้ายนี่อาจารย์โด่งนะครับตรงกลางนี่เดียนะครับขวานี่ <laughs> ปาล์มบอกเมื่อยแล้วปล่อยนาทีใช่ไหมเอาครับเตรียมตัวครับ3 2 1ไป ขึ้นมาแล้วครับตอนนี้ ยังอยู่นะครับรอบ2อาจารย์โด่งนำห่างครับ เรียบร้อยครับที่1อาจารย์โด่งครับที่2เดียครับผมเฮ้ยเดี๋ยวทำไมเดียมันอยู่ผิดเลน รถ <laughs> โอเคที่1อาจารย์โด่งครับ3คะแนน2คนไม่ได้คะแนนนะครับผมเพราะหลุดครับรอบที่2ครับตอนนี้อาจารย์โด่งนำอยู่3คะแนนคนเดียวเลยครับที่เหลือหลุดรางครับไม่ได้คะแนนเตรียมตัวครับ3 2 1ไป อ้าวหลุดตั้งแต่เริ่มเลยครับผม โอ้โหทั้งคู่เลยครับเกิดอะไรขึ้น อาจารย์โยงยังอยู่ครับสบายๆครับรอบสองครับ รอบสุดท้ายครับผม เรียบร้อยครับผมอาจารย์โด่งครับ6คะแนนนำไปก่อนเลยครับเอาครับตอนนี้รอบสุดท้ายของกรุ๊ปบีนะครับผมสลับเลนกันด้วยนะฮะอาจารย์โด่งนำห่างแล้วจริงๆเข้ารอบแล้วครับแต่ต้องวิ่งนะครับผมเพราะว่าตามกฎนะฮะ6คะแนน0คะแนน0คะแนนนะครับผมเตรียมตัวครับ3 2 1ไป โดดไปแล้วครับผมอ้าวแล้วเรียบร้อยยังไงตอนนี้เดี๋ยววิ่งสบายแล้วเอาจับทำไม หลุดเหรอ เอาครับตอนนี้ครับผมรอบ double elimination แล้วนะครับผมจะมีอาจารย์โด่งครับดีนะครับแล้วก็คิโตะครับผมเราแข่งกันทั้งหมด6รอบตอนนี้ก็มีการเลือกรางกันเรียบร้อยแล้วนะครับ6รอบเท่านั้นครับเอาแต่ผู้ชนะแต่เพียงผู้เดียวเข้ารอบถัดไปครับเตรียมตัวครับ3 2 1ไปครับ ครับตอนนี้มาแล้วครับ และหลุดไปแล้วครับ1ครับคิโตะครับผม อาจารย์โด่งครับผมนำมาครับอ้าวดีตามมาเลยติดครับผม รอบที่3นะครับตอนนี้ อาจารย์โด่งครับ รอบที่4ครับ เกิบ รอบที่5ครับ ต่อไปรอบสุดท้ายนะครับ จะตามทันไหม เรียบร้อยครับผมตอนนี้ครับรอบ ที่2นะครับผมมีไอนะครับมีเดียแล้วก็มีส้มนะครับ6รอบนะครับเตรียมตัวครับ3 2 1ไป รอบแรกครับ เดียกับส้มครับนำมาเลยครับผมส้มนำขาดมาครับ ต้องดูว่าเดียจะหลุดหรือเปล่าครับโอ้ไม่หลุดครับ ไอตามมาติดๆครับตอนนี้ส้ม อยู่สบายแล้วครับ เอาละครับจะไงครับตอนนี้ โอ้โห ออกมาแล้วครับรอบสุดท้ายแล้วส้ม อีกรอบหนึ่งส้มรอบที่6แล้วครับ รอบสุดท้ายแล้ว แล้วก็ที่1ครับเป็นส้มครับผมเข้ารอบถัดไปครับอีก2คนต้องไปแข่งในรอบแก้ตัวนะครับผมรอบต่อมาครับมีอาวันเต้ครับผมแล้วก็มีอุ้มนะครับแล้วก็วัตเดอร์แคทนะครับผม3คนครับ6รอบนะครับเตรียมตัวครับ3 2 1ไป ครับอาวันเต้ครับอ้าวไม่ขึ้นครับ ไม่ขึ้นครับ เอาลงมาแล้ว โดนน็อกแพ้นะครับอ้าวหลุดไปแล้วครับผม เอาแล้วเกิดอะไรขึ้น โอ้โหที่ใส่แค่ครับจะวิ่งถึง6รอบแล้ว เฮ้ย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  ยังไงครับ ว่าเรียบร้อยครับเอาใหม่ครับผม
3 2
รอบสอง รอบสามแล้ว เฮ้ยรอแล้วเว้ย รอเว้ย เรียบร้อย 3 2 1 ไป ส้มนำขึ้นมาครับ ยังไม่หลุดครับ หักมาแล้วครับ โอดีแซงขึ้นมาครับ รอบที่3ครับอ้าวส้มหลุดครับผมโอ้โห ไปดูครับว่าดีจะหลุดไหมวิ่งครบ6รอบหรือเปล่า นะฮะ รอบที่4แล้วครับตอนนี้ดี ครับ ที่5นะครับต่อไป เข้าสู่รอบสุดท้ายถ้าไม่หลุดที่ชนะแล้วครับ แล้วก็เรียบร้อยครับผมดีเข้ารอบครับผม รอบที่หนึ่ง ไปแล้วนะไปแล้วนะ รอบที่สอง จะโดนล็อกรอบแล้วนะเฮ้ย ยัง เหลือสองรอบวิ่งโค้งเอา รอบที่สาม รอบสุดท้ายแล้วครับ แมวไม่ใช่ที่ของแมวแล้วล่ะ
3 2 1 ไป
โอ้โหโดนช้าว่ะรอบแรก รอบสอง รอบนี้แข่ง6รอบเหมือนเดิมครับใครแพ้ตกรอบนะครับเต็มตัวครับ3 2 1ไปครับอาจารย์โด่งครับเจอกับพอสครับ อาจารย์โด่งนำมาแล้วครับผม รอบที่1ครับผมอาจารย์โด่งก็นำอยู่ครับ รอบที่2ครับอาจารย์โด่ง นะ เอาครับตอนนี้รอบที่3ครับอาจารย์โด่งครับโอ้ยเกือบหลุดครับ รอบที่4นะครับเข้ามาแล้วครับ โอ้นำห่างเรื่อยๆครับ รอบที่5ครับผม แล้วรอบสุดท้ายอาจารย์โด่งถ้าไม่หลุดก็จบเรียบร้อยแล้วครับผมโอ้โหใครแพ้ก็กลับบ้านแล้วฮะเตรียมตัวครับ3 2 1ไป เนี่ยครับเดียกับเต้ครับผมเอามาเต้กับไปแบบแบ็คดาวน์และเรียบร้อยรอบแรกครับผมดูเอามาเต้ถ้าไม่หลุดชนะแล้วครับ นะตอนนี้รอบ2โอ้ยมันเร็วขึ้นครับ ดูเต้แล้วยังไงครับตอนนี้โอ้ยยังอยู่ครับ ถัดมาครับ เอาละครับ โอ้สบายสบายนะดูฮะ ไม่น่าจะหลุดแล้วครับดูสภาพนี้ รอบสุดท้ายครับ เรียบร้อยครับอาวันเต้เข้ารอบถัดไปครับผม3 2 1ไปครับ อุ้มนำมาแล้วครับสีเหลืองครับผม อ้าวไอ้บินไปก่อนครับอุ้มจะบินไหมครับ รอบที่2ครับแล้วบินตามกันไปครับผมแข่งกันอีกทีครับผมอุ้มสายบินนะครับซื้อโดนเล่นน่าจะรุ่งกว่านะฮะคนนี้ข้างล่างเดิมครับรอบนี้ครับถ้าเกิดใครหลุดก่อนแพ้แล้วนะครับเป็นรอบแก้ตัว3 2 1ไป อุ้มนำมาอีกแล้วครับผม และไอเอาอุ้มหลุดไปก่อนแล้วครับเรียบร้อยทำให้ไอเข้ารอบครับผมโอ้โห เอาครับตอนนี้พี่โตกับเจครับ6รอบนะครับใครแพ้ก็กลับบ้านแล้วครับคู่นี้3 2 1ไป พี่โตออกไปตัวไปก่อนเป็นไทเกอร์เองครับเจเป็นโซนิกไฟฟ้าแล้วพี่โตหลุดไปแล้วเจยังไม่หลุดครับผมรอบแรกผ่านไปนะครับไหลมาเรื่อยๆครับเจตอนนี้รอบ2ครับรอบ2ยังไม่หลุดครับตอนนี้รอบ2แล้วครับ ต่อมาครับผมรอบที่3กำลังวิ่งอยู่นะฮะ3รอบครับ รอบที่4ครับเจออกสบายแล้วกูแช่งให้มึงหลุดอย่างเดียวเจออุ้มกูก็ชนะเรียบร้อยครับผมตอนนี้โอ้ยมีฝืนครับยังไงครับ รอบรองสุดท้ายแล้วครับ รอบสุดท้ายถ้าไม่หลุดชนะแล้วนะครับสำหรับเจ เซิร์ฟความหวังหมู่บ้านนะฮะเจ้าภาพการแข่งของเรา <laughs> เรียบร้อยครับผมเจเข้ารอบถัดไปนะครับนี่ครับจริงๆต้อง3คันนะแต่คนนี้เขาลง2คันนะฮะเต้กับส้มนะครับผม ส่วนอาจารย์โด่งครับ6 รอบนะครับเอาผู้ชนะแต่เพียงผู้เดียวเข้ารอบไปรอบชิงแล้วครับรอบนี้เดี๋ยวตัวครับ3 2 1เริ่ม อาจารย์โด่งนำมาครับ แล้วยังไงครับโอ้อาเต้นำไปแล้วอาจารย์โด่งตามมาติดๆโอ้โหแล้วไงอาจารย์โด่งขึ้นนำไปแล้ว รอบนี้ครับอาจารย์โด่งรอบที่2ครับปึ๊บโอ้ยเอาเต้มา ครับอาจารย์โด่งรอบที่3เข้ามาครับ ยังไงครับ ที่รอบที่4แล้วครับ รอบที่4ครับผมโอ้ยเอาเต้กดมาติดครับผม รอบที่5รอบสุดท้ายแล้วครับ จะตามทันไหมนิดเดียว และจะโดดเข้าเส้นชัยไปเรียบร้อยแล้วครับโอ้แล้วก็ติดเอารอบสุดท้ายเกือบแพ้ครับผมอาจารย์โด่งครับได้เข้ารอบชิงครับผม3 2 1ไปครับ นี่ฮะโอคิโตนำมาครับผม แล้วหลุดไปแล้วครับผมไอครับผม นะครับตอนนี้ยังไงครับวอเตอร์แคทกับเจครับผม วอเตอร์แคทมาแล้ว กัปตันเจ โอ้ยวอเตอร์แคทกระโดดครับ ครบ3รอบแล้วเจรอบ4แล้วครับ ยังไม่หล่นแล้วแคทหล่นแล้วเรียบร้อยครับเจชนะครับผม โอ้โหนี่ครับตอนนี้มีที่3ที่4แน่ๆแล้วครับแต่ใครจะได้เข้าไปรอบชิงนะครับผม3คันนะฮะเจหรืออาจารย์โด่งนะครับผมเตรียมตัวครับ6รอบครับเลิกลางกันเรียบร้อยแล้วครับ3 2 1ไป รอบแรกอาจารย์โด่งนำขึ้นมาแล้วครับผมยิงขาดครับโอ้ยเกือบหลุดอาจารย์โด่งนิดเดียวนะครับ นะตอนนี้อาจารย์โด่งรอบที่2ผ่านเข้ามาแล้วเจตามมาสบายๆครับผมแข้งเขาครับบอกหลุดล้างหลุด <laughs> รอบที่3ครับ ตอนนี้อาจารย์โด่ง โอมาแล้วแล้วเจหลุดไปแล้วอาจารย์โด่งกำลังวิ่งอยู่ครับยังต้องวิ่งให้ครบนะฮะ6รอบ นะครับตอนนี้รอบที่5ครับกำลังวิ่งอยู่รอบสุดท้ายครับถ้าไม่หลุดนี่จบแล้วครับ อาจารย์โด่งครับ และก็ได้ที่4เรียบร้อยนะครับคือเจนั่นเองครับผม amity มาก็ยังได้รางวัลเนาะ1รางวัล เอาครับต่อไปรอบชิงแล้วครับผม ตอนนี้ โด่งมาแล้วอาจารย์โด่งตามไปติด ข้างหลังเอาหลุดไปหนึ่งครับผม อาจารย์โด่งหลุดไปแล้วครับ ผมก็มานะครับ โอ้โดนไปแล้วครับผมดีครับ มาครับตอนนี้รอบที่3แล้วที่ชนะครับผม2 1ไป มาแล้วล้อหลุดว่ะ มาครับรอบแรกครับผม หลุดไปอีกแล้วครับผมตอนนี้ รอบสองครับรอบสุดท้ายครับ มาครับ และอาจารย์โด่งเข้าไปที่1ครับผม โอ้โห สุดยอดครับผม เร็วมากครับผมแล้วไปหมดแล้วกูไหมอ่ะ เรียบร้อยครับผม
3 2 1 ไป
เดี๋ยวแล้วโอ้โหมาแล้วฮะ โอ้โหยังไม่ถึงอาจารย์โด่งอยู่ตอนนี้อาจารย์โด่งฮะอาจารย์โด่งครับเนี่ย อาจารย์ เรียบร้อยแล้วครับผมมีเข้าเป็นคนแรกครับผม
2 1 ไป
โอ้โห เอ้า แต่นะครับผมรอบสุดท้ายครับ เรียบร้อยครับผมชนะไปด้วยคะแนน9คะแนนครับผม ตัวแทนจาก amity แต่เพียงผู้เดียวครับผมได้ที่ 4 ครับผมได้ไปอีก100นะครับกับเจครับผม amity ลงแข่งเป็น 10 คนนะครับผมมา1คนครับผมส่วนที่ 3 นี่ก็ผมเองนะครับได้100 บาทนะครับผมจำเป็ดมากเลยนะฮะนี่อันดับ 2 ของเราครับอาจารย์โด่งครับผมได้รับมอเตอร์ครับนี่โฉมหน้าของที่ 1 ของเรานะครับผมคุณบีนะครับผมได้รับกระเป๋าใส่ tamiya 500 บาทนะครับ